ในหลวงนะคะ ตอนที่ทรงพระเยาว์แฟลตเลขที่ 16 น้ำใสมากเลยนะคะเนี่ยที่ท่านทั้งสามพระองค์ได้ประทับที่นี่นะคะ
ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางตามรอยยุคลพระบาทของรัชกาลที่ 9 กันนะคะ เที่ยวด้วยกันกับรี่วันนี้เราจะพาทุกคนไปตามรอยยุคลบาทของรัชกาลที่ 9 กันค่ะ จากอังกฤษสู่ซูริก เที่ยวซูริกดื่มไวน์บน rooftop และกำลังเดินทางไปสถานีรถไฟเพื่อซื้อตั๋ว Half Fare Plus เพื่อจะไปเมืองลูซานเมืองที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งเคยประทับ
ให้ทายว่านี่เมืองอะไรนะครับ ในสวิตเซอร์แลนด์
วันที่ 3 นั่งรถไฟไปยังลูซานชมบรรยากาศบนรถไฟกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ แฟลตเลขที่ 16 ของ ในหลวงนะคะ ตอนที่ทรงพระเยาว์ คุณพระเจ้าที่ได้พบ ครั้งที่ท่านทั้งสามพระองค์ได้ประทับที่นี่นะคะ ทรงเจริญวัยที่นี่พร้อมกับ ได้เรียนต่อในมหาวิทยาลัยโลซานจนจบ จนกระทั่งท่านได้กลับประเทศไทยเถลิงราชสมบัติ สืบทอดต่อกันมาทุกวันนี้ ขอบคุณที่วันนี้เราได้มาพบเจอสถานที่แห่งนี้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่งนะคะ
หลังจากเที่ยวชมแฟลตเลขที่ 16 ตกเย็นเราก็ไปชมทะเลสาบลูเซิร์นกันค่ะ
นึกถึงภาพบรรยากาศที่ท่านทั้งสามพระองค์ ได้อยู่ แถวแถวบริเวณนี้ ขึ้นเรือล่อง ผ่าน ฝั่งฝรั่งเศส This good views.
Good years, yeah.
This good. Good like how ไฮไลท์ค่ะ วังดูเหรอ How you call
Fondue.
เฮ้ยดอกแล้วว่าไหน
เรามาทานฟงดูไฮไลท์กันนะคะ ไม่มาทานเหมือนมาไม่ถึงสวิตนะคะ นั่งเรือต่อไปที่ฝั่งฝรั่งเศสใช้เวลา 45 นาที
อ้ำโชว์ น้ำใสมากเลยนะคะเนี่ย ทะเลสาบนะคะไม่ใช่ทะเล
วันนี้เราถึงเมืองอินเทอร์ลาเกนแล้วนะคะ ประวัติที่นี่เมื่อศตวรรษที่ 12 มีชื่อในภาษาลาตินว่า อินเทอร์กัส แปลว่าทะเลสาบ และเป็นเมืองที่ติดกับเทือกเขาเอลป์
ตอนนี้กำลังขึ้นเขาชมวิวทิวทัศน์นะคะ Amazing มาก
ส่วนวันนี้เราเดินตามทางเพื่อไปนั่งรถไฟไปขึ้น cable car กันนะคะ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองเรเทเบิร์เทนนะคะ วันนี้วันสุดท้ายขึ้นชมสถานที่ถ่ายทำ007 เมื่อ 65 ปีก่อนนะคะ เป็นภาคที่ 2 ค่ะ วันนี้ทริปทาง Channel เที่ยวด้วยกันกับ Mrs. Lily ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย